สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 562 ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปบรรยาย วันนี้เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องของเน็ตนะ ว่าเราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ดี จะใช้ปริมาณเท่าไหร่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะ มันไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็จะบอกว่าใครควรจะใช้แบบไหนนะผมได้ทดลองแล้วตั้งแต่ 1 เมกนะ ความเร็วนะ 1 เมก 4 เมก 6 เมก เราได้ทำการทดลองแล้ว แล้วก็เต็ม speed ของ AIS แล้วก็ Max Speed ของ True ซึ่งตอนนี้ผมใช้อยู่ว่าตัวไหนใช้ได้ ตัวไหนใช้ไม่ได้ แล้วใครควรจะใช้แบบไหนดีนะอ่ะมาดูที่ 1 เมกก่อนนะ speed หรือความเร็วที่ 1 เมกถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ทั่วๆไปเล่นไลน์เล่นเฟซได้ เปิดภาพ เปิดคลิปได้ แต่อาจจะช้ามาช้าๆ แล้วก็ดูคลิปมีสะดุดบ้าง มีสะดุดนะ1เมกนะ มีสะดุด เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ 1 เมกก็ไม่แนะนำให้ใช้ 1 เมกนะ แล้ว 4 เมกล่ะ 4 เมกผมก็ลองแล้ว คือผมอยากรู้อะไรผมก็ซื้อมาวันหนึ่งแล้วผมลองเลย 4 เมกใช้ได้ครบทุกอย่างเลยนะ 4 เมกดูคลิปไม่สะดุด เปิดภาพก็โอเคเร็วไปเล่นเฟซเล่นไลน์ทุกอย่างดี ความเร็วใช้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นแบบ smooth ใช้ 4 เมกนะ แต่ผมเล่น 4 เมกไม่ได้นะ 4 เมกไม่สามารถอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube ได้ เพราะว่าผมจะต้องอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube อยู่เรื่อยๆ 4 เมกทำไม่ได้นะ ผมลองอัพแล้วเป็นชั่วโมงมันยังไปไม่ถึงไหนเลย อ่ะทีนี้มาดู6เมกนะ6เมกความเร็วโอเคดีทุกอย่างเลยดีกว่า4เมก นิดหน่อยไม่เยอะนะ แล้วสามารถที่จะอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube ได้ แต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะก็พอรับได้ นะครับ เต็ม speed ของ AIS ล่ะ เต็ม speed ของ AIS เหมือนกับ4เมกของ AIS เลยนะ อัปโหลดคลิปขึ้น YouTube ไม่ได้ นอกนั้นใช้ได้เหมือนกับ4เมกเพราะความเร็วเขาอยู่ที่ประมาณ4เมก แล้ว Max Speed ของ True ล่ะ ตอนนี้เราใช้อยู่ ความเร็วได้ 40 โดยเฉลี่ยนะ ดาวน์โหลดได้ประมาณ 40 อัปโหลดได้ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ ประมาณ 7 แต่บางช่วงก็จะตกมาอยู่ที่ 3 4 5 ก็แล้วแต่ว่าคนใช้เยอะใช้น้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะอัปโหลดคลิป ขึ้น YouTube จะต้องใช้อย่างต่ำ6 เมก แล้วก็ Max Speed ได้ใช้ 2 ตัวนี้ได้ ถ้าจะให้ดีนะ แนะนำให้ใช้ 15 เมก นะแต่ 15 เมกนี่ ใน True นี่เขา ไม่เปิดนะเขาไม่เปิดให้นะ ให้ไปซื้อในเน็ตในเน็ตใช้ได้ไหมใช้ได้ผมเคยไปถามศูนย์ AIS แล้วเขาบอกว่าในเน็ตใช้ไม่ได้ นะแต่จริงๆแล้วในเน็ตใช้ได้นะก็ต้องเลือกเจ้าที่เราไว้ใจ หรือไปดู คนที่เขาวิวรีวิวอะรีวิวปุ๊บว่าเครื่องจะใช้ได้ได้ใช้ไม่ได้ดูตรงนั้นจะรู้ว่าเจ้าไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะ ในเน็ตจะถูกกว่าเยอะนะ แต่ต้องดูบางเจ้าด้วยบางเจ้าก็จะแพงกว่านะ ทีนี้ มาดูเมื่อกี้ความเร็วรู้แล้วอย่างต่ำใช้4เมกดีนะทีนี้มาดูปริมาณการใช้มั่ง นะ สำหรับปริมาณการใช้นะ ทางที่ดีที่สุดให้หาแบบเน็ตไม่อั้นนะจะดีกว่านะ แล้วก็ให้ไปซื้อแบบรายปี มันจะถูกกว่า แบบ รายเดือนนะ เราไปดูกันเลย อ่ะเรามาดูโปร299ต่อเดือนนะรวมภาษีแล้ว ตัวนี้เขาให้เน็ต1กิกะไบต์ความเร็วเน็ตเต็ม speed เต็ม speed ก็4เมกกว่าๆนะ1กิกะไบต์เราทำอะไรได้บ้างดูหนังได้แค่เรื่องเดียวนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้ว1กิกอะ หลังจากนั้นเขาก็ลด speed ลงมาเหลือ 128K นะ กิโลบิต per sec นะครับ พอเราคิด เป็นรายปีนะก็ประมาณ300ก็ประมาณ 3,600 บาทต่อปี นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูเทียบกับรายปีนะแบบเน็ตไม่อั้นนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะแบบ399ต่อเดือนแบบมีโทรฟรี150นาทีนะ ตัวนี้ เน็ตเขาให้เราแค่750เมกเองนะ ความเร็วคือเต็ม speed เต็ม speed ก็4เมก ดาวน์โหลดไม่ได้ หลังจากหมด750เมกแล้วก็จะปรับ speed ลงมาอยู่ที่ 256K นะ750เมกะไบต์นะดูหนัง15นาทีก็หมดแล้วดูคลิปอะนะ เรามาคูณ เป็นรายปีคูณออกมานะนี่รวมภาษีแล้ว399รวมภาษีแล้วก็เท่านี้แล้วคูณ12เท่ากับ 5,123 บาทต่อปี ทีนี้เรามาดูการเปรียบเทียบ เน็ตรายปีกับรายเดือนนะว่ารายปีจะถูกกว่าเยอะไหมนะ รายปีจะเป็นโปรของ4เมกนะ4เมกะบิต per sec เนี่ย4เมกะบิต per sec อยู่ที่ รวมภาษีแล้ว 2,500 บาทต่อปีนะ เฉลี่ยแล้วตกเดือนละ200กับ8บาท ถ้าเราซื้อแบบ299ไม่มีโทรฟรีนะ เราก็เอา 3,600 ลบ 2,500 ก็จะยัง กำไรอยู่อีก 1,100 บาทต่อปีเลยนะ ก็เฉลี่ยก็ถูกลงเดือนนึงกับเกือบร้อยหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าไปดูโปร399นะรวมภาษีก็คือ426บาทแต่ตัวนั้นมีโทรฟรี150นาที เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แบบรายปีเราก็จะต้องไปซื้อ150นาที ต่อเดือนนะ เดือนหนึ่งเขา นาทีหนึ่งเขาคิดบาท50บาท50คูณ150นาทีก็เท่ากับ225บาท ต่อเดือนนะคิดเป็นปีก็12คูณเข้าไปก็จะเป็น 2,700 แล้วบวกกับรายปีอีก 2,500 ก็จะรวมแล้วเท่ากับ 5,200 บาท แล้วลบกับ 399 รายปีก็เป็น 5,123 บาท เพราะฉะนั้นก็จะเสียเพิ่มขึ้นแค่77บาทต่อปี ก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็เพิ่มขึ้น6บาทกว่า แต่จริงๆแล้วนะ ถ้าเราเติมเงินไป150นาทีแล้วใช้ไม่หมด ถ้าผมจำไม่ผิดคือมันสะสมได้นะ พอสะสมได้เดือนต่อๆไป ถ้าใช้ไม่หมดอีกมันก็จะลดลงลดลงลดลง เพราะฉะนั้นแบบรายปีก็ยังน่าจะถูกกว่า โปรแบบ 399 นะ แต่บางคนบอกว่าโอ้ยมันต้องเสียดอกไปตั้งเยอะนะ ถ้าเรา 2,500 ไปบวกไปฝากธนาคารที่ต้องเสียล่วงหน้า 2,500 บวกอีกเดือนหนึ่ง ก็ 2,800 กว่าบาทไปฝากธนาคารนะ ดอกเบี้ยปีนึงไม่ถึงร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้ว ทั้ง2โปรนะ แบบรายเดือนจะแพงกว่ารายปี หลายตังค์นะ แล้วที่สำคัญคือเน็ตไม่อั้นด้วยนะ ใช้แบบโอ้โห ไวปื๊ดปัดปื๊ดปัดเลยดีกว่าที่เขาโอ้ยคุณ1กิก750 เมกใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้ว แล้วก็ไปใช้ speed 100กว่า200กว่านี่เหมือนกับเต่าคลานเลยนะ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกไป ใช้รายปีมันจะดีกว่าเยอะนะ ถูกกว่าอีกต่างหาก แต่โอเคบางคนเบี้ยน้อยหอยน้อยก็ต้องซื้อรายเดือน อันนั้นเป็นที่ยอมรับกันได้นะครับผม จะบอกว่าถ้าเราเป็นแบบรายเดือนไม่สามารถที่จะซื้อแบบรายปีได้นะ จะต้องไปที่ศูนย์ AIS ที่ไหนก็ได้ ขอเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นแบบเติมเงิน One to Call ก่อนนะ ถึงจะเห็นพวกโปรต่างๆ แล้วเราก็สามารถเข้าไปเลือก ซื้อโปรนี้ได้นะ แบบรายปี 4 เมกะบิต per sec ปีละ 2,500 บาท เน็ตไม่อั้น นะครับผม ถ้าคนที่ต้องการอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube อย่างผมนะ ต้องใช้ตัวนี้นะ อย่างต่ำนะ ต้องใช้ตัวนี้ 6 เมกะบิต per sec เดือนละ 2,500 เน็ตไม่อั้น แต่เป็นของ True นะ ยังไม่รวมภาษี ถ้ารวมภาษีก็ 2,600 กว่าบาท อาจจะต้องรอนิดนึงนะ ก็ผมก็เคยทดลองแล้วก็ ประมาณ 40 นาที คือ จะช้ากว่าเน็ตบ้านอยู่ 2 เท่าอ่ะ ประมาณ 40 นาทีอ่ะ คลิป 29 นาที แล้วก็ 750 เมกะไบต์นะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาที นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ ผมใช้ตัว Max Speed ตัว Max Speed แต่ไปซื้อจากเน็ต 2,600 กว่าบาทเหมือนกันต่อปี แต่ตัวนั้นมันมีโทรฟรีด้วย มีโทรฟรีในค่าย มีนอกค่ายด้วยนะ ความเร็วจะดีกว่าตัวนี้นะ จะดีกว่านี้ตัวนี้หน่อยหนึ่ง อัปโหลดคลิปตัวเดียวกันนะ ใช้เวลาประมาณ 17 นาที เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว22 นาที ประมาณ 22 นาที นะครับ ถ้า แต่ตัวนั้นน่ะมันได้แค่100กิกต่อ เดือน ถ้าใช้ประหยัดประหยัดมันก็พอนะละเฮ้ยดูโน่นดูนี่ไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะว่าเราไปดูคลิปครึ่ง ชั่วโมงก็หมดไปแล้ว1กิกโดยประมาณนะ แต่ถ้าดูทีวีในเน็ต ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ1กิก นะครับนี่ผมลองจับแล้วนะ หรือใครอยากได้เร็วๆหน่อยก็ไปซื้อ15เมกก็ได้100กิกเหมือนกัน 1,000 กว่าบาทเองนะในเน็ตนะลองไปดู เร็วกว่า แต่ว่า100กิกก็อย่างที่บอกก็ต้องคอย ประหยัดประหยัดหน่อย แต่ถ้าจะให้เล่นสบายสบายนะ ตัวนี้แหละสบายสุดแล้ว เน็ตไม่อั้น ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วละเหยแต่ถ้าคลิปก็อาจจะรอนิดนึงเพราะว่าคลิปเราก็อาจจะไม่ได้โหลดเยอะมากนะ ต้องรอหน่อยนึงพอเวลาโหลดคลิปเราก็รอแล้วก็ไปดูนู่นดูนี่ได้สบายเพราะเป็นเน็ตไม่อั้นนี่ ไม่ต้องไปคอยปิดปุ่มมือถือ ไม่ต้องไปทำอะไรใช้สบายๆ นะครับ ก็ อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าใคร ใช้งานอย่างไรควรจะเลือกแบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเราขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตามและขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเราสวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ ROC ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาท จาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 25 บาท โดยมีรายละเอียดดังแสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ